โอ้ย มื้อนี้บ่อันนั้นเลยจ้า บ่มีคนมาตลาดเลยจ้า ฝนตก มื้อนี้ฝนตก คนมาตลาดบ่มีเลยค่ะ เหลือแม่ค้ายำๆๆๆ อยู่จักคนสองคนนะคะ โต๊ะหนึ่งโต๊ะหนึ่งจ้ะ บ่มีคนเลยจ้า เบิ่งติล่ะ บ่มีไผย่าง ย่างก็ย่างน้อยจนว่าแทบบ่มีคนได้ขายหยังเลย ขนมจีนก็ยัง ขนมก็ยัง ป๊าดทิโธ่ มื้อนี้เงียบขนาด ทางนี้ก็มี ถ่ายขนมข้าวต้มจ้า ถ่ายซุอย่าง ถ่ายอยู่ ถ่ายเบิ่ง มันบ่มีคน มันบ่มีคนเอาโพดเอาเหลือ มันบ่มีคนเบิ่งคนซื้อของเลย บ่มีผู้ใดมาเบิ่งซื้อขายลอตเตอรี่ก็บ่มีคนเหลียว เอ้ยเนาะ ทำไมคนมันน้อยแท้มื้อนี้ คนน้อยแฮงหลาย บ่ฮอดมีคนเลยจ้า แต่ก็มานั่งอยู่นี่ มาตั้งแต่ตี 4 เลยมื้อเช้า มาแต่เช้าเลย ยังบ่ค่อยมีคนเลยจ้ะ คนไปไหนหมดเนาะ คนไปไหนหมด ไหนว่าคน ย่างอยู่ รางวัลเด้อจ้า รางวัลเด้อ ซื้อแน่เด้อ รางวัลใกล้สิออกแล้ว ใกล้จะออกแล้วก็ยังไม่มีคนสนใจเลยจ้า ตลาดปกติแต่เช้าก็พอมีคนแหน่อยู่ได้ แต่ว่ามื้อนี้คนน้อยแฮงเลย บ่มีคนเลย บ่มีคนเลยจ้า ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ เอฟซีจ้า ส่ำนี้ก่อนเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าสิถ่ายใหม่เด้อจ้า เพราะว่าตลาดเช้านี่คนน้อยหลายจ้า สวัสดีจ้า